ค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ จ่าป้อก็มาติดตามเลขกับแม่นกอีกคือเก่าค่ะ มาติดตามเรื่องราวความฝันเนาะค่ะเนาะก็ได้ยินว่าแม่นกเพิ่นได้โชคค่ะท่านผู้ชม ก็แอดก็บ่ได้มาตามในโค้งสุดท้ายเนาะแม่นกเนาะโอ้ยเสียดายแรงแม่นก
เจ้าบ่มาเว้ย
โอ้ยบาดนี้โค้งสุดท้ายนี่สำคัญเนาะค่ะท่านผู้ชมพลาดบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ
อืม เออ สำคัญนั่นแหล้วโค้งสุดท้าย
เป็นจั่งใดแม่นกในโค้งสุดท้ายนั้นได้ตัวใดแม่นก
โค้งสุดท้ายบ่ แม่ก็ไล่ อั่น เขาเอาเงินมาให้แม่สิบหกบาท
โอ้ยเสียดายแรงค่ะท่านผู้ชม
เออ บักก่องก่อยมันมาผู้เดียวมัน มันว่าเอาเงิน เอาเงินนี่ไปซื้อไก่น้อยมาให้ข้อยเด้อยาย มันว่าสิบหกบาทมันว่า
โอ้ย
ที่แรกนั้นมันมาบอกเนาะ มันมาบอกมันว่า อั่น มันว่าหนึ่งเก้าศูนย์มันว่า
อืมค่ะ
มันมาบอกไผดอกมาทายเอาแม่อยู่
ค่ะ
อั่นบ่าวแอมบ่มาทายเอาแม่หนึ่งเก้าศูนย์มันมาบอก
อ
มันก็ว่ามันอยากไก่น้อย
ื มค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไล่อยู่ได้ล่ะหนึ่งเก้าศูนย์เขาก็หันเอาเขาว่า
อืมค่ะค่ะค่ะ
เออมันบอกหนึ่งเก้าศูนย์บาทนี้ มาอีกคืนใกล้สิออกหั้นนะ มันโดดมาว่า มันอยากไก่น้อยแฮงมันว่า
อื
เออ เอายายนี่เงินเจ้าคืออึดแท้มันว่า
ม
มันก็บ่ว่ามันเอาเด็กมาให้ได้
ค่ะ
เออ มันว่าเอาเงินไปซื้อไก่น้อยมาให้เด้อมันว่า ถ้าเอานำเจ้าบ่ได้จักเทื่อดอก เอานี่เงินสิบหกบาทมันว่า
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชมก็เข้าเต็มๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เออ มันเอามาให้แม่นั่นนะ แม่ก็บ่เชื่อดอกเนาะ แม่ก็คิดไปมักนำเขาพู้นแหล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะคุณแม่เนาะเว้านำตัวเลขเนาะ
เออ แม่ก็แล่นนำผู้อื่นพู้นติล่ะ
ค่ะ อ้าวเป็นจั่งใดคุณแม่ความเคลื่อนไหวงวดนี้บาดนี้
เออ เออ
งวดวันที่สิบหกกรกฎานี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เออ มันก็มาอีกอยู่มันก็มาทวงอีกอยู่
โอ้ ไอ้เจ้าก่องก่อยนี่บ่คุณแม่
โอ๊ยมัน แม่น บักก่องก่อยนี่ล่ะ
อื
เออ
ม
มันมา
ค่ะ
มันก็มาทวงอยู่ โอ๊ย แม่ก็บ่ไล่ดอก แม่ก็ขอโทษขออภัยแม่ก็ว่านะ
ค่ะ
ก็บ่มีไผมาถามแม่ดอก พวกอันนี้ก็หลาย บ่ได้กินดอกก่องก่อยเอ้ย แม่บ่ได้ว่าบ่ได้ก็แม่ได้น้อยน้อยหนึ่งแม่ว่านั่นนะ
ค่ะ
เออ แม่บ่มัก แม่ก็ไปแล่นนำเขาพู้นติล่ะเนาะ
โอ้ <laughs>
แม่ก็อยากหัว
จั่งซี้ล่ะคุณแม่คุณแม่เนาะ <laughs>
เจ้าของอยู่นั่นนะ บ่แล้วแม่บ่คิดมักจักเม็ดได้
ค่ะ ค่ะ
เออ บาดนี้มาทวงถาม โอ๊ย แม่บ่ไล่แม่ยอมอยู่ แม่ว่านั่นนะ
ค่ะ
แม่บ่ไล่ดอก ว่าบ่ไล่มันก็เลยว่าเจ้านี่คักเนาะ มันก็มาขายแม่นั่นนะ
อืม
มันก็เลย เอา เอาไปอีกเที่ยวนี้มันว่าอย่าให้มันพลาดได้บาดนี้มันว่า
ค่ะ
เออ พลาดบ่ได้ได้มันว่า มันก็เอามาให้แม่ ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง เอาให้นี่เป็นให้อิหยังคุณแม่
มันเว้าออกมานี่ล่ะ
เว้าออกมาเป็นคำเว้าเลย เป็นตัวเลขเลย
เออ
ห้าสี่หนึ่ง
เออ กับเอาเงินให้แม่อีก
เอาเงินให้อีก
เออ หกสิบบาท
โอ้ย บอก
มันเอาเงินให้แม่อีกหกสิบบาท
บอกเทิงเลข เอาเงินให้อีก
แม่นเงินหกสิบบาท
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชม
หกสิบบาทนะมันมาจั่งสิได้บาทนี้ เจ้าแบ่งไปซื้อไก่น้อยครึ่งหนึ่งเด้อมันว่า
อื
มันเป็นหยังมันคือจำนำแต่นำไก่น้อยแท้นั่น
ม <laughs> สงสัยก่องก่อยนี่อยากไก่น้อยแรงเนาะคุณแม่เนาะ
เออเจ้าแวะอันหกสิบบาทนี่ข้อยเอาให้เจ้า เจ้าแบ่งไปซื้อไก่น้อยครึ่งหนึ่งเด้อมันว่า
อื
แม่ก็บ่รู้คือกันจั่งว่าก็ให้
ม
เอฟ ซี เพิ่นเว้าเบิ่ง เพิ่นตีเอาเบิ่งนั่นนะ
อื ม
แต่ว่ามันบอกเป็นโตนี่คือ ห้าสี่หนึ่ง
อืม ห้าสี่หนึ่ง
บัดมันสิเมือมันก็ว่าบ่รบกวนยายหลายดอกเด้อมันว่า
ค่ะ
เออบ่รบยายหลายมันว่าบ่รบกวนยายหลายเอาเงินให้อีกเอาหกสิบบาทนี่จะแบ่งครึ่งไปซื้อไก่น้อยให้เด้อมันว่า
อืม ให้คุณยายแบ่งครึ่งไปซื้อไก่น้อย
เออ แม่ก็บ่รู้คือกันก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นตีเอาแม่นี่มันมันพลาดแล้วนั่นนะ
ค่ะ
แม่ก็เลยเสียใจอยู่นั่นนะ
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
แม่ก็ไปแล่นนำเขาพู้นแหล้วเนาะเออ
<laughs> เอา เอาใหม่เนาะคุณแม่เนาะ
เออก็จั่งว่าเอาคันบุญมีผลามี
ฮ้วย ค่ะ
มันก็สิมาเองดอกแม่ก็คิดเท่านั้นล่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าผลาแม่เท่านั้นนะ
ค่ะ
มันก็มาเท่านี้ล่ะมาเว้าให้แม่ฟัง
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าตอนมันมาเที่ยวก่อนวีก่อนนั้นมันมาก็ว่าแอมตัวเพิ่นมาถ่ายเอาแม่อยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันมาบอกอันหนึ่งเก้าศูนย์
อื
มันมาบอกบัดที่ดังมาพี่ติใกล้สิออกพี่ใกล้สิมันมันที่เก้าหรือสามสิบน่ะแม่ก็บ่ได้จื่อ
มค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
มันเอาเงินมาให้แม่สิบหกบาทโอ้ยแม่บ่มักพ่อมิตรได้หนึ่งกับหกนั่น
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่บ่มักพ่อมิตร
โอ้ ก็เต็ม ๆ เลยเนาะคุณแม่เนาะ
เต็มเต็มแล้วแม่ก็บ่เว้าหยังหลายดอกเว้าไปแล้วมันเสียดายนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่เสียดายก็ถือถือว่าแต่บุญเฮาบ่มีเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันจั่งพออยู่
อื
คันคันไปคิดหลายมันบ่พออยู่ดอก
ม เอาเงินให้หกสิบบาทนี่ คันว่าแบ่งครึ่งนี่ก็หกสิบแบ่งครึ่งออกก็สิสามสิบเท่านั้นตั่ว เนาะคุณแม่เนาะ
ก็จั่งว่านี่ติมันก็สิสามสิบก็ไปซื้อไก่ไก่ก็สิเป็นเก้าสามศูนย์เก้าหรือสามเก้าหรือเก้าสามศูนย์จั่งซี้นะกับสามศูนย์จั่งซี้แหล้ว
อื มค่ะค่ะ
คันเราสิตีเอาไก่นำแม่ก็บ่จักเพราะว่ามันบ่เคยบอกเป็น เป็นปริศนาจักเทื่อ
อืมค่ะค่ะก็
มันมีแต่มาบอกเป็นโตคุเทื่อนั่น
ก็ให้ท่านผู้ชมซอยตีซอยแปรซอยกันเนาะคุณแม่เนาะ
เออก็ให้เอฟ
คอมเมนต์มาใต้คลิปแบ่งปันเด้อค่ะ
ซี เพิ่นเบิ่ง
เอฟ ซี แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็ส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ก็ส่ำนี่ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะฝันมื้อใดคุณแม่นี่
ก็ส่ำนี่ล่ะ ฮ้วย แม่ฝันมื้อคืนวานนี่ได้มันมาทวงได้
อืม
เออ มันมาทวงไก่น้อย
ค่ะค่ะ
เออ มันก็เสียหัวบักใหญ่เอ้ย เจ้านี่จั่งซี้ล่ะมันว่า
อืม
แม่ก็ขอโทษมันอยู่นั่นนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็จักสิว่าจั่งใด ก็จั่งท่าฟังกับใกล้สิฮอดก็จั่งมาหาแม่อีก
อ้าว อืมค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็ในโค้งสุดท้ายจ่าป้อก็สิมาติดตามคุณแม่ให้ได้เนาะคุณแม่เนาะค่ะ
เออ จั่งค่อยมา
ค่ะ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 สำ
เผื่อแม่ฝันดีอีก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นกหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า
ที่มีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับไปเบิ่งตัวเลขของแม่นกนำกันค่ะไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่นกค่ะผีกองกอยค่ะผีกองกอยมาบอกเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม ห้าสี่หนึ่งหกศูนย์เนาะค่ะเนาะเก้าสามศูนย์ สามศูนย์ค่ะท่านผู้ชม หกศูนย์นี่ผีกองกอยว่าให้อ่าให้เงินแม่นกเนาะค่ะเนาะเอาไปซื้อไก่น้อยค่ะแบ่งครึ่งซื้อเด้อว่าซั่นท่านผู้ชม ก็แบ่งครึ่งซื้อแม่นกเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขให้เฮาไก่น้อยนี่ก็คือเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม แบ่งครึ่งนี่ก็คือสามสิบล่ะค่ะสามสิบเพราะว่าแบ่งครึ่งออกจากหกสิบเนาะค่ะเนาะแบ่งครึ่งก็ได้สามสิบค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเก้าสามศูนย์ค่ะหรือว่าจะเอาสามศูนย์ ศูนย์สามก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปเบิ่งค่ะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกาศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของแม่นกเนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ